มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีมาตัดผมจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน แก้มบุ๋มก็มาตัดผมแต่เช้าเลยมื้อนี้ จะบอกว่าลูกค้าร้านนี้เยอะมาก จองคิวไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะ ก็เพิ่งจะฮอดคิวเจ้าของนี่ล่ะจ้า เจ้าของร้านนี้เพิ่นเป็นลูกค้าประจำของแก้มบุ๋มคือกันจ้า เพิ่นไปนวดอยู่ร้านทุกอาทิตย์เลย มื้อนี้แก้มบุ๋มก็เลยถือโอกาสมาเฮ็ดผมร้านเพิ่นคือกัน ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันเนาะจ้า รอบนี้ก็ตัดผมสั้นแฮงจ้า เพราะว่าผมเสียหลายก็เลยตัดออก ก็จะได้ประหยัดแชมพูนำ ผมยาวก็เปลืองแชมพูเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วก็เฮ็ดสีต่อจ้า ตอนนี้ก็หมักสีผมอยู่จ้า ระหว่างที่นั่งรอก็เบิ่งหนังสือเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปประมาณ 15 นาทีจ้า พอสีผมได้ที่แล้วก็เตรียมตัวไปสระผมล้างผมออก เรียบร้อยแล้วทรงผมใหม่ เป็นจั่งใดจ้าพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาฮักบ่จ้า